สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับจ๋าโมโตโร่อีกแล้ว จะพามาทำอะไรวันนี้เดี๋ยวพามาดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Dax Me Out Carnival อยู่ที่ไหนอยู่ที่สวนสนุก Wonder World นะคะ ซึ่งเป็นช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นการให้สื่อได้ทดลอง test ใน track แบบนี้เลย นี่เขาจะมีจัดแบบว่าแข่งขันกันด้วยนะหาผู้โชคดีแข่งขันรอบท้ายๆแล้วมี กิจกรรมแบบสนุกๆกัน แล้วช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามา test ทดลองกันได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะพาไปรีวิวรถเนาะว่า
อ่า
feeling ของการขับขี่ใน track จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปจ้า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวขี่ลง track ของจริงแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศกันค่ะว่าการขี่จะสนุกสนานกันแค่ไหน รอบละห้าคันค่ะ
นี้นะครับเดียวครับเพราะว่าไม่มีรถ เพราะว่าก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับแต่ว่าเรายังเรายัง
เป็นไง เป็นไง
โอ้โหมั่ว มั่วลายมากครับ ตอนแรกเล็งหญ้าไว้แม่งสุดท้ายลงร่องไหนก็ต้องร่องนั้นแล้ว โคตรใหญ่เลย เอาละครับก็หลังจากที่ผมได้ลองขี่เจ้า Dax นี่ครับน้องหมาไส้กรอกเราในสนามที่ทาง Honda เรียกว่าเป็น Flat Track นะคือหลักๆอ่ะมันจะเป็นหญ้าครับแต่ไอ้มุมนู้นนะฮะมันจะมีแบบดินที่เป็นร่องใหญ่เลยครับแล้ว ปัญหาที่เกิดเจอก็คือยางตัวเนี้ยมันเป็นยางทางเรียบ เวลาขี่ใช่ไหมครับไอ้หญ้ามันไม่เป็นไรแต่พอเราเจอร่องเนี่ยก็โอ้โหลื่นมากพอสมควรเลยแต่ว่า ผมก็ต้องขอบคุณที่ตัวรถเขาอ่ะน้ำหนักเบาแล้วก็เตี้ยด้วยครับเพราะว่าน้ำหนักอ่ะมันแค่หนึ่งร้อยหกกิโลกรัมแล้วก็ความสูงเบาะเขาแค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดมิลทำให้บางครั้งอ่ะ ตอนแรกผมก็จะพยายามเล็งตัดหญ้าอะไรพวกนี้ไปใช่ไหมพอหน้ามันไปปุ๊บแต่หลังอ่ะพอเราเดินคันเร่งไปอยู่ๆมันไปลงสไลด์ไปลงร่องใหญ่เฉยเลยฮะสุดท้ายครับผมเลยก็ต้องขี่แบบยกยกขาหน่อยเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าพื้นมันจะเละขนาดนี้แล้วแบบใส่ผ้าใบมาอะไรเงี้ยก็เลยระวังสักนิดนึงแต่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่ขี่ง่ายแล้วก็ขี่สนุกนะครับคือเครื่องตัวเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีจริงๆมันก็คือเครื่องจากพวก Monkey ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอะไรพวกนี้แหละแต่ว่าตอนเนี้ย Monkey อ่ะมันจะเป็นตัวคลัตช์มือแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ห้า speed แล้วถูกไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นเกียร์วนอยู่ซึ่งก็จะ อิงพื้นฐานระบบส่งกำลังเนี่ยมาจากตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าเขาจะใช้ที่เป็นล้ออลลอยขอบสิบสองนิ้วนะครับในสไตล์แบบพวกรถมินิไบค์ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า เออมันก็ fun to drive จริงๆอะฮะต้องบอกว่ารถพวกนี้เขาไม่ได้เน้นเรื่องของความแรงแบบสมรรถนะอะไรจริงจังมากนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ โช้คเขาก็ให้มาเป็นแบบ upside down อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเท่าที่ผมขี่ดูเวลาแบบ เจอพวกพื้นที่ bump ๆอ่ะมันก็จะมีกระแทกอยู่หน่อยนะอ่าเนี่ยก็ต้องเรียนกันตามตรง แต่โดยภาพรวมผมถือว่าเฮ้ยมันเป็นรถแบบที่เรียกว่า ขี่เน้นไลฟ์สไตล์มากกว่าครับ คือขี่สนุกสนุกถามว่าขี่แล้ว enjoy ไหมก็เอ้ยโอเคนะ enjoy ขี่แล้ว ชอบครับ ถ้าเกิดใครเรียกว่าจะขี่ลุยอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนยางเป็นลักษณะแบบพวก dual purpose หน่อยเอ้ยมันก็น่าจะจิกเกาะขี่ลุยได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดจะลุยจริงจังอีกผมก็แนะนำว่าตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนั้นอ่ะเออมันน่าสนใจกว่าล้อเขาก็จะเป็นล้อขนาดใหญ่กว่าด้วย อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่า คือตัว Dax เนี่ย ถือเป็นรถที่ขี่ สนุกสนุก ออกทริปก็ได้ครับ แล้วก็เรื่องของการขี่ลุยอย่างเงี้ยมันก็ยังพอได้อยู่นะฮะกับราคาค่าตัว แปดหมื่น กว่าบาท แต่ตอนเนี้ยเราก็ต้องเรียนตามตรงว่า back order อยู่เหมือนกันครับ ในส่วนของคับเฮาทั้งหมดอะเท่าที่ผมถามดูก็ back order อยู่ประมาณ สองพัน คันนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจก็เดี๋ยวลองติดต่อสอบถามทางตัวแทนจำหน่ายที่คับเฮาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับว่าจะต้องรอรถนานแค่ไหนยังไงนะครับ
ซึ่งในบรรยากาศของวันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพามาดูกัน
ประมาณสองร้อยเมตร
โดยตั้งแต่ทางเข้านะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะมีรถตั้งโชว์เจ้า Dax หนึ่งสองห้าหรือน้องดัชชุน
ให้ขี่ต้องเนื่องจากตอนนี้ครับ สนามตรงโค้งด้านนู้นนะฮะตรงทางด่วนเนี่ยรู้สึกว่า
น่ารักน่ารักตาแบวแบวตั้งอยู่สองคันก็คือ
มันจะแบบชื้นๆนิดนึง นะให้พี่ขี่ประมาณเกียร์สอง
สีแดงแล้วก็สีเทาสองคันนี้นะคะ
แล้วก็ร่องที่มันเป็นดินเนี่ยมันลงไปกันเยอะแล้วเนี่ยมันจะลื่นนิดหน่อยให้วิธีการผมแนะนำคือเวลาพี่เห็นร่องดินพี่ก็ตัดเฉียงๆแล้วขึ้นไปขอบขอบโค้งด้านบนด้านแต่จะเป็นด้านขวาด้านซ้ายมันจะเป็นหญ้าอยู่จะไม่ค่อยลื่นนะฮะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อดีกว่า แล้วส่วนด้านข้างของสนาม track นะก็จะมีตั้งโชว์สองคันสองสีเหมือนกันอ่าโอเค ไอตัว standard เดี๋ยวเรามาดูตัวแต่งกันบ้าง ซึ่งเป็นตัวแต่งของ เอช ทู ซี มีตัวแต่งเป็นแบบไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลย
แล้วก็สำหรับตัวแต่ง เอช ทู ซี นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ คันที่ตั้งโชว์ตรงนี้เลย ส่วนใหญ่พวกรายละเอียดของแต่งครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะมันจะเป็นพวก งานพวกอลูมิเนียมต่างๆครับอย่างเนี้ยจะเป็น
Track ไหนก็สุดดีถ้ามี Dax
G-Craft แล้วก็พวก ที่เอาไว้กันไฟหน้าอะไรพวกนี้นะฮะ
พร้อมแล้วสำหรับเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้น
อย่างคันนี้ก็จะใส่ ล้อ G-Craft โครเมียมมาด้วยครับผม
กับมวลมนุษยชาติ
และพวกนี้ก็จะเป็นเบาะแต่งหมดเลยนะ อันนี้เจ๋งมากเลย มีตัวถังเอาไว้เก็บน้ำมันสำรองเวลาที่เราแบบต้องเดินทางไกล
แล้วตอนนี้นะครับโอ้โหดูการเท ดูการ โอ้โห ดูการเข้าโค้งเขามาคุณผู้ชมครับ
นี่นะครับโอ้โหเปลี่ยนปั๊มเบรกด้วยเป็นของเกลสปีดทั้งบนแล้วก็ล่างเลย
จริงๆครับตอนนี้นะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิที่ track ของเรานะฮะ อยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนพวกโช้คหลังด้วยครับ
ซึ่งเป็นความชื้นสันทัดที่กำลังดีเลยนะฮะ
ส่วนคันนี้กันบ้างฮะคันนี้จะเน้นของแต่งจากคีตาโกะนะก็ในส่วนของเนี่ยครับ
มา ตอนนี้หลายๆคนก็ รบกวนด้วยนะฮะสำหรับ น้ำดื่มนะฮะ
พวกงานอลูมิเนียม
keep เรื่องของ heart rate นะฮะไม่ให้เลือดข้น
พวก งาน ซี เอ็นซีต่างๆครับของคีตาโกะ แล้วก็
นี่ครับ โอ้โห เป็นผู้ชายที่มีมารยาทมากเลยนะครับผม
ตัวท่อแต่งครับนี่ฮะท่อแต่งของคีตาโกะนะครับ
นี่นะครับ น่ารักจริงๆนะ
ส่วนคันนี้ก็จะดูค่อนข้าง plain ๆเรียบๆหน่อยครับ ได้แก่เนี่ยฮะก็จะมีตัวครอบไฟหน้า แล้วก็พวก ดุมล้อ อ่าเท่าที่ดูนะครับคันนี้อาจจะไม่ได้แต่งมากมีเบาะแต่งแล้วก็
สำหรับรอบต่อไปนะครับผมประกาศรายชื่อนะครับ
ตะแกรงซี เอ็น ซีหลัง เพจ ยึดทะเบียนด้าน หลังอ่ะเป็นประมาณนี้ครับผม
Auto Walk นะครับ
ไปที่ food truck ไปถ่ายไปรีวิว
และหลังจากที่แอดมินพลนะคะพาไปดู
ด้วยความยินดีครับแล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งกันนะฮะโดยประมาณสิบห้า
ตัวแต่งไปแล้วก็คือด้านหลังจะเป็น
นาที
บูธ
นะครับ แล้วก็จะมีการแข่งขันด้วยนะครับเอาละฮะตอนนี้
จากทางคับเฮาที่เป็นของแต่งเอามาโชว์ตรงนี้ด้วย
เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวให้ ตอนนี้ ตอนนี้สามารถจะไปจอยไปดูที่ track กันก่อนก็ได้ไหมครับ สมมติว่าทั้งหมดนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะแบ่งไปนะฮะหรือว่าใครอยากจะถ่ายกับ
รอบนี้เราทำ แปด
Product
เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงเราจะเริ่มใช้ความเร็วมาแล้ว
ได้เลย เดี๋ยวเราจะประกาศเรียกทีนะครับสำหรับเสียงนี้นะครับ
เดี๋ยวเรา พาเดินไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
เอาละครับสำหรับที่ track สวัสดีครับ
บูธร้านของแต่งต่างๆที่เข้ามานะคะ
เอานะฮะเดี๋ยวเราไปสู่ที่ track เป็นยังไงบ้าง
มาเลยฮะโจโจ้ครับ นี่เป็นรอบที่สี่แล้วครับสำหรับสำหรับที่สื่อลงมารีวิวลงมา
นี่ฮะ
test กันนะครับครับผม
คุณตั้มครับตอนนี้ผมให้สื่อกรุ๊ปสุดท้ายนะครับ
ครับ
ทั้งหก ทั้งหกทีมเนี่ยมาเพื่อเพื่อมาดูบรรยากาศ
โอเคมาเชียร์ตรงนี้เลย
แล้วก็หลัง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะแบ่งจากกรุ๊ปสุดท้ายเนี่ย
ครับผม
แบ่งเป็นสองกรุ๊ปซึ่งกรุ๊ปหนึ่งก็จะมีการขับขี่เช่นนี้
ครับ
อีกกรุ๊ปหนึ่งก็จะไปดูเรื่องของ Product เรื่องของ Mascot
อันนี้ก็จะเป็น
ไปรีวิวด้าน
เรื่องของ
บูธของทาง
นอก
ได้แน่นอนนะครับ
Looking World นะคะก็จะมีตัวโชว์ทั้ง Dax แล้วก็มีน้อง Monkey มาด้วย
เอานะครับ เชิญครับมาร่มๆนะครับ
อธิบายกติกาคร่าวๆนะครับห้าท่านแรกนะ
ครับเชิญ ได้ได้ได้
ขอดูรายชื่อ
นี่ก็เป็นตัวแต่ง
ต้องบอกแล้วว่า track ไหน ตอนนี้เข้าไปสู่ด่านเหมือนโคลนดูดนะฮะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกมกิจกรรมให้ลองเล่นกันขำๆนะคะ
ท่านเตรียม standby ต่อจากรอบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็
อ้าวโชว์หน่อยฮะ
โอ้โห
คือ Motorway Feeling
โชว์หน่อยฮะ
มันต้องด้าน
by Real Time Just Ride It นะครับ ก็สามารถที่จะรีวิว corner ได้นะครับสองมุมนะครับแล้วก็
โอ้โห
โอ้โห
กิจกรรมด้านในทั้งหมดเลยนะครับ มีสำนักแต่ง มีคลับเฮาส์นะครับ ไปรีวิวกันได้ทั่วเลยนะครับ มีน้องๆไปรีวิวด้วยกันได้สร้าง
ได้ อ๋อได้สองรอบครับ
ได้สองรอบอ๋อ
สีสันให้คอนเทนต์ของพวกคุณ
ลองเปลี่ยนด้านบ้าง
สองรอบสองรอบ
นะฮะ
โอ้
พอกันอะ <laughs> แรงมีแค่นี้
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็เป็นยิงธนูเฉยๆไม่มีอะไร
ยิงธนูใช่ไหมคะ
เออลองได้เลยไหมครับ
ลองเล่นลองเล่นดู
อ่าลองลอง
โดนสีเหลืองสีเหลืองมีสี่ลูกครับ สีเหลือง
ครับผม
สีเหลืองเข้าสองลูกก็ได้รางวัลครับ
อ๋อต้องเข้าสีเหลืองสองลูก
โอ้สิ โอ้ยงั้นต้องลองเล่นแล้วล่ะ
ได้ครับผม อ๋อให้ตรงกลางครับผม
นะฮะเท่ากับว่าพี่เขาบอกว่าตอนนี้ไลน์เปิดแล้วเท่ากับว่าวันนี้เปิดประสบการณ์ จริงใช่นะครับ
เย้
เฮ้ย
อ่ะเชิญครับ
เราตั้งใจให้พวกพี่ๆได้มาเปิด
เย้ ขออีกลูกหนึ่งให้ได้
โอ้
ประสบการณ์ในสไตล์
ตัวเหลืองนะ
ฟลุก
แดกแบบนี้แหละนะครับ
เย้
นะครับเอาละฮะ
นี่คนละเป้าใช่ไหมคะได้
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ๆห้าห้าท่านที่ที่ขี่จบแล้ว
อ่านไง
ผมขออนุญาตจับฉลากเข้ารอบสี่ท่าน
นั่นไง ขออีกแค่ลูกเดียว
อีกลูกเดียวนะ
นะครับ
อีกแค่ลูกเดียวอีกแค่ลูกเดียว
สี่ท่านเพื่อที่จะเข้าไปแข่งกันตอนช่วง สิบเอ็ดโมง
เหมือนเดิมครับ track ไหนก็สุดดีถ้ามี Dax ครับ
เย้เก่งมาก
ตรง mark กลางเลยนะครับ
เออ
แล้วก็มาต่อกันอีกหนึ่งเกมนะคะ โอ้โห ดูซิว่าจะขี่มาได้ไหมรอดไม่รอด
แค่จับก็รู้สึกว่ายากแล้ว
จะตกภายในกี่วินาที
นะครับโอเคครับคุณครับเดี๋ยวก่อน
ประเดิมเลยค่ะ ยังไม่เห็นมีใครเล่น เล่นคนแรกวะเนี่ย
ลองลองลองเลยประเดิมเลย
ขอประเดิม
อ่าภาพนิ่งครับภาพนิ่งแถวหลังสุดนะครับสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะเริ่มปล่อยตัวทีละคันนะครับเพื่อให้
พร้อมครับ
โอเคนะฮะ
วอร์มก่อนนะครับวอร์มก่อนสองรอบ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นภาพนิ่งนะจะจะมีวิดีโอไหมผมขอกดวิดีโอป้านิดนึงเปิดตัวนิดนึงแต่แต่ยังไม่ออกนะฮะโอเคครับวิดีโอพร้อมนะฮะ
ขี่ขี่มอไซค์
เดี๋ยวขอวิดีโอ
วิดีโอเข้า
ขี่มอไซค์ขี่มอไซค์ไงหมอบหมอบ
กดแต่นะครับเพื่อปล่อยตัวแต่ยังไม่ออกจริงนะ
กดแรงนะครับ กดกดตรงนี้ครับคุณโทนี่เข้า
โอ้กี่วิ
รู้สึกอ่อนดอยมาก
เข้าเข้าไปดู ข้างขวาอาจารย์เบิร์ดนี่ก็ไม่ธรรมดาคนนี้ก็มาหากาบเหมือนกันนะคนนี้
โอเคครับโจ้เดี๋ยวตอนนี้เมื่อกี้นี้วอร์ม
เฮ้ยเฮ้ยทรงดีทรงดีได้อยู่ได้อยู่
เรียบร้อยเดี๋ยวเราปล่อยตัวดีกว่าอ่ะ
นะครับ
เฮ้ยได้ได้นี่ได้ได้
อ่ะคราวนี้เรามีเสียงปล่อยตัวแล้ว ฟังเสียงปล่อยตัวจากคุณโทนี่นะครับ
โอเคถ้ากับบอสบอสอยู่ข้างหลังเฮ้ยต้องต้องต่อให้ก่อนนะตั้ม ตั้มจากไทยฮอนด้าต้องต่อให้ก่อนคุณโทนี่ครับรบกวนยืนตรงนี้ได้ไหมฮะ
โอ้ยเก่งเก่ง
ก็เก่ง
เฮ้ยเก่งนะเนี่ย
สาวๆยืนยืนยืนข้างๆมุมนี้
โอเค
แล้วก็ในบล็อกคืออ่ะไปไปยืนข้างซ้ายขวาในบล็อกคือ อยู่เดินมาปั๊บตึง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 โอเคพร้อม gentlemen start your engine three two one ตีธงออกแล้วก็มาพุช
นี่การแข่งขันจริงครับ
ลองดูมือสิคะ
ผมขอไม่ข้ามแทร็กเลยนะครับ
คุ้มไหมฮะเนี่ย
เอาแล้วนะฮะเอาแล้วขอบคุณมากครับผู้บริหารครับ
โอเคไม่เป็นไรเราถือว่าเกิน limit ศักยภาพของเราแอบเจ็บมือเหมือนกันค่ะเพื่อนๆถ้าอยากลองก็
รอบนะครับ
ลองดูได้แต่ว่าอาจจะ
แล้วครับเอาละ
มือถลอกแบบนี้ก็ได้นะ
วิ่งโอ้
พอ
และจากตรงจุดที่เล่นเกมถัดมาก็จะเป็น food
โหเหนื่อยนะฮะพักก่อนพักก่อนลูกเออ ไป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 
เมื่อกี้เมื่อกี้เอาอะไรให้น้องคนนี้กินไปเนี่ยโจ้
truck ของร้าน ต่างๆค่ะ
ฮะ
เอเห็นแล้วเริ่มรู้สึกหิวจังเลย
เอาใบเนียมใบใบเนียม
ครึ่งกว่าเมา
เราต้องเล็ง
นะ
หิวแล้ว
เอ๊ทานอะไรดี
คิด
หิวแล้วเนี่ย
คิดมากจริง
โอเคเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูก่อนดีกว่าก็จะมีหลากหลายร้าน
โอเคครับ
หิวแล้วกำลังอยาก
เนาะมีทั้งเป็นเครื่องดื่ม
ระวังด้วยนะครับในการขับขี่นะครับ recheck
เป็น
แทร็กครับ
ความ
ข้าวก็
เคลียร์หน่อยครับ
ปลอดภัย
มี
เคลียร์แทร็กหน่อยตอนนี้เริ่มมีการขี่กันแล้ว
อ่าเป็นสเต็กก็มีเหมือนกันแล้วก็มีไอศครีมด้วยโอ้โหของโปรดทั้งนั้นเลย
นะครับโดยประมาณสิบห้านาทีหรือสิบรอบครับ
เนี่ยค่ะ
โดยประมาณสิบห้านาทีหรือสิบรอบครับ
บรรยากาศก็คร่าวๆประมาณนี้
ต่อไปนะครับคุณหนุ่มภูวิว
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับบรรยากาศในวันนี้ก็คือกิจกรรม Dax Me Out Carnival
คุณบอมมอเตอร์ไบค์กูรูคุณวินออโต้ไฟแล้วก็คุณทองต่อไปอาห
ซึ่ง
คุณไกรวุฒิ
ตอนช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปก็จะมี
คุณไกรวุฒิครับ
ผู้ที่สนใจเข้ามา test รีวิวกันเนาะ
คุณไกรวุฒิครับ ของกราบเรียนเชิญมอบรางวัลครับไกรวุฒิครับของกราบเรียนเชิญ
แล้วสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วทางจ๋าแล้วก็แอดมินพี่พลก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ของมอเตอร์ไซค์สองคันครับ หน้าชนกันเลย
บ๊ายบาย
หน้าชนดีกว่าจะแจกรางวัลกัน เอานะ คนสลับกันไม่ไม่โนหน้าชน